โอ้โห วันนี้เจ้าของบ้านมาบ้านค่ะ ส้ม <laughs> วันนี้น้ำมนต์จะนอนไหมวันนี้ <laughs> โอ้ สาวรถถัง สาวรถถังป้า อู้ดูตูดอู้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  ปัด สาวรถถังมาบ้าน วันนี้นะคะ สาวร่างใหญ่นะคะ มา มานอนบ้านนะคะ แต่ว่าไม่ได้นอนบ้านตัวเองนะคะ แม่แม่ โอ้ พังน้องส้มนะคะ ผู้ใจบุญนะคะ โอ้
เป็นกระทรวงกันนั่น แบ่งไปส่งกันแบ่ง
จะเข้าไปหาลูกสาว นะคะ สาวรถถัง อ้วนมากนะคะ จะห้าตันแล้ว อันนี้ก็ เป็นหญ้าของ แม่น้ำหวานนะคะคนลอยได้ตัดมา น้ำมนต์ใครมาลูก โอ้คิดถึงกันไหมนี่ น้ำมนต์ใครมา โอ้ร้องเลย ร้องลั่นเลยเห็นแม่ส้ม โอ้ดีใจดีใจ ดีใจค่ะดีใจ โอ้น้ำมนต์ดีใจ อู้ส้ม โอ้ดีใจมากๆเลยนะคะ โอ้โหคิดถึงอ่า น้ำมนต์ อ๋อคิดถึงคิดถึงแม่ส้ม คิดถึงแม่ส้มมากๆเลย อ่า อ่า ว่าไงน้ำมนต์ โอ้เออส้ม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  น้ำมนต์ดีใจใหญ่เลยนะคะ วันนี้ควันตะก็จะเอาโซ่มันบอก <laughs> วันนี้แม่ส้มไม่ได้นอนที่นี่นะคะแม่ส้ม จะไปนอนที่บ้านพังสุนารีนะคะเพราะว่านอนตรงนี้ควันลอยนอนกับแม่ควานนะคะ <laughs> ดมกันแล้วค่ะ ดมแม่น้ำหวานแล้ว ดมแล้วดมแล้ว ทักทายกันแล้วนะคะเพื่อนรัก ดีใจใหญ่น้ำมนต์ดีใจใช่ไหมนั่น ดู โอ้น้องส้มตัวดำมาเลย โอ้ไปเล่นน้ำมาแน่ๆเลยสาวร่างใหญ่ เออเสียงทักทาย โอ้ คนละไซส์เลยนะคะ มาเทียบกันแล้วน้ำน้ำหวานกับน้องส้มนะคะคนละไซส์เลย น้ำมนต์ดีใจ ดีใจมากเดี๋ยวกตะจะพา แม่ส้มนะคะ ไปนอนบ้านพังสุนารีใกล้ๆนี่นะคะ โอ้แต่ว่าถ้าผูกด้วยกันก็จะได้นอนหรือเปล่าคืนนี้ ดมกันอยู่อย่างนี้แหละค่ะ ไปละ สาวร่างใหญ่ น้ำมนต์น้ำมนต์ดีใจไหม ไปอ้วน อ้วนส้ม ไปเลย หวานจะร้องไปด้วยไหมนี่ <laughs> เออโอ้ น้ำมนต์ไปไหมไปกับแม่ส้มไหมน้ำมนต์ อยากไปแล้วค่ะน้ำมนต์อยากมา แฮ่ๆเริ่มอยากมากกับแม่ส้มเราบัดนี้สิห้องบอส้มไม่อยากไปนะคะตอนนี้ <laughs> ส้มไม่อยากไปกับควันตะ ไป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  ห้องแท้แล้วเด็กๆกินเนาะ ส้มไม่อยากไปนะคะ <laughs> ไปแล้วนะคะ นี่ จะไปนอนบ้านพังสุนารีนะคะบ้านใกล้ๆนะคะนี่ตรงนี้นะคะ แม่แม่ โอ้เจ้าของบ้านเขาไม่ได้นอนบ้านเขาเลยนะคะ น้ำมนต์ครอบครองเลยแม่แม่ ถึงบ้านตัวเองก็ไม่ได้นอนบ้านตัวเองนะคะพังน้องส้ม ก็กราบขอขอบพระคุณพังน้องส้มเด้อนะคะ <laughs> ขอบพระคุณควานตะ ว่าไงน้ำมนต์จะนอนไหมวันนี้ได้กลิ่นเนี่ย ได้กลิ่นแม่ส้มเนี่ย คิดถึงแรงเลย น้ำมนต์ไปเลย น้ำมนต์ โอ้นี่ไฟยังไม่สว่างนะคะแม่แม่น้ำหวานจ้าสวย อ่าแม่น้ำหวานพร้อมผอมนะคะ เพราะว่าสูง น้ำมนต์ก็ตื่นเต้น น้ำมนต์ดีใจร้องใหญ่เลยนะคะเมื่อกี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมช่องพังน้ำมนต์นะคะ ก็ขอฝากน้องน้ำมนต์ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจดีๆนะคะ ที่มีให้กับครอบครัวของเรานะคะ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีจ้า